ไปออกจริงโกแม่งไอ้เปี๊ยกก็หลังมีกล้องซูมเหรอวะแม่งไม่สบายใจด้วยไม่กล้องซูมอ่ะ
เราจ้างกรรมการเลยดีกว่า
แม่งมันได้มีกล้องซูมนะชนะไม่สบายใจ แม่งออกเราเห็นชัดๆอยู่ โอ้ โดนแล้วเนี่ยโดนเลยแกไปยืนไปรอให้เป็นดังหน้าอยู่อะอยู่หน้าอยู่ ไปลอย ไอ้เป็นมันอยู่หน้าอยู่ นิดเดียว โอ้นิดเดียวเองทำดีแล้วแม่ง ขอแรงไป เบาๆโอ้แรงไป ไม่โด่งอ่ะไม่โด่ง โดนละไม่ดึงให้ไม่ตกไม่ดึงให้ดึงให้ดึงให้ โอ้เบี้ยงใหม่เว้ยโอ้โห โอ้เล่นให้เว้ยโอ้โห เล่นให้เล่นให้ ออกก็ด้วยนะโอ้ดึงให้เว้ย นะเหมือนถ่ายนะดูไอ้โกแม่งตีดึงอ่ะแม่งตบเลยโอ้แม่ง เล่นในก้าวเหนื่อยแม่ เหนื่อยแล้วเล่นโอ้เล่น โอ้ยกินเฉยเลย ลูกนี่ยากนะยากยากวัดดวงอ่ะวัดดวงอ่ะยากยากยาก ตีให้เองโอ้ยเดินออกตีให้หายไป ตีให้แล้วตีให้ออกแล้ว โอ้ย ตีเราไม่มีอย่างเงี้ยนะตีเราแม่งตบเอาตบเอาโอ้โหโหดที่ไหน โอ้ยล้วนเลยเสียโอ้ยปิดแม่งร้ายว่ะแม่งร้ายว่ะแม่งย้อน ร้ายนะ แม่งกระโดดข้ามหัวปิดมันร้ายไว้เดี๋ยวนี้โอ้ร้ายจริง ออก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 
พักก่อนเฮียตีก่อนตีต่อเลยเฮีย
มาเดี๋ยวใครมาเดี๋ยว
เหนื่อยแล้ว
เฮียกับเฮียหนูตีออกเองพี่อู๋กับเฮียหนูตีออกเองประมาณ10 ลูกตาเลย
ใช่
ตีหลุด
เยียบเลยอ่ะ
ใช่ตีหลุดออกกรอบเอง
ยังไม่เข้าที่ไงหนูนะ
ลูกมันแรง
แรงแต่ลูก
ลูกมันแรง คนไม่มีแรงตียังไม่แรงเลย
จับวิ่งได้
ไม่เห็นก้าวเหนื่อยด้วย
เหนื่อยดิ
ไม่ได้มันไม่ตกแล้ว
มา
เนี่ยก้าวนี้ไม่ไหว
ไม่ได้เหรอ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
จะได้ฝั่งนี้เหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยเลยเจอปิดไปคนหนึ่งดูดิ
ชนะป่ะเฮียเมื่อกี้
ชนะโอ้ยโอ้ไม่ได้เลยอ่ะ
ชนะเหรอสุดยอดอ่ะ
เขาดึงให้เขาตีเขาแกล้งตีเสียตีเสีย
เขาจับเฮียโยกเล่น
แล้วเขาตีเสียตีเสียโอ้โห
เขาได้เฮียเหนื่อย
ไม่เหนื่อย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  ขำ
จับตาหมดแล้ว
ไม่นะไม่ไหวเลย
ใช่ปากซีด
เออก้าวหน้าสิมึงอย่าเอาก้าวเหนื่อยด้วย ตามเลย
จับเปลี่ยนมาจับเปียกต่อ
เดี๋ยว
2-0
โอ้โหเลยโอ้ย ไม่ไหว
เฮ้ยโอ้ย
แต่เปียกยังดีอยู่เป็นหน่อยนะ
เดี๋ยวยังไม่ค่อยเหนื่อย
เป็นไม่เหนื่อย แต่พี่ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่วิ่งหรอกไม่วิ่งหรอก
ตายแล้ว
หมดแรงแล้วอ่ะก้าวมัน หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วไม่ไหว
โอ้หมดแรงแล้วเนี่ย
ไหวป่ะ
พักก่อน
ไม่เป็นไงครับแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้หลุดเลยตี
เหนื่อย
2-4
เอาใหม่เลยนะเจอโกยไอ้โกยใส่แน่ ไม่แต่บอกว่าถ้าเราอ่ะตอนนี้ใส่แล้ว แต่ที่เหมือนนั้นก็ใส่นะ
นี่ยังน้ำเหนียว
นะไอ้
ใช่ดีขึ้นเยอะ
ไม่ดี
ไปซ้อมมา
ไม่แต่มันก็ตีเสียอยู่แต่ว่าตีดีขึ้นตีดีขึ้นเพราะผมดูเนี่ยนะมันตีดีขึ้นแต่ที่เสียเสียง่ายๆเลย มีลูกแบบลูกหยอดเนี่ยนะเสียง่ายๆก็มี แต่ว่าตีดีขึ้น ชมนะชมนะตีดีขึ้นก็ชมเลยถ้าตีดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ แต่ยังเสียง่ายอยู่นะลูก
ขวาที
แต่ตีดีขึ้นมีตกมีหยอดนะ ได้ตีดีขึ้น
เหนื่อยเจอที่ผมจับวิ่ง
นะตีดีเอ้ย เดี๋ยวอยู่ต่อนะเดี๋ยวอยู่ต่อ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  แป้งมันไม่ตกด้วยโยกซ้าย
ใช่
ดูเลยเนี่ยเล่นตาม ปิดแล้วก็โยกเลย ดูเลย
จะเล่น
ไม่นับเป็นตีฉลาดอยู่นะตีโยก
ออกลูกเรารับยาก
ฉลาด เห็นไหม
เนี่ยเกี่ยวตัวหนีเลยอ่ะ
แต่ที่ตีสบายเลยนะ น่าสบาย แต่จริง
มันตีไม่โห
แล้วมันตีขึ้นหน้ามันขึ้นเขาอะเรือจะเอาขึ้นไป ตีพลาดตัวเองคนเดียวที่มัน ว่าเราเขา แต่ไม่รู้
ไปเลี้ยงไม่หน่อย
ตีพลาดตัวเอง โอ้ยโหด ถ้ามันจริงๆมันต้องทางไง โอ้ยแรงมากขนาดนะ
น้ำหนักดีด้วยวางง่าย
แล้วมันตีดีนะแล้วมันตีลูกสวยก็สวยนะ เสียก็เสียว่าสวยก็ต้องให้ชมเขา เฮ้ย แก้วไม่เอาแล้วเล่น
ให้เลี้ยงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตก
โอ้ยเล่นเลย
รับให้รับให้
เฮ้ย
โอ้โหดูดิ
ยิงไม่เห็นตอนเกินโอ้ยโกลงทุกไหลเมื่อกี้ อะอยู่ต่ออยู่ต่อ สลับข้างสลับฝั่งอ่ะโอ้ไอ้โอ้มา อ่ะมันก็ไหวเปล่าล่ะ ไม่ไหวปะไหวป่ะไหวป่ะเดี๋ยวกำลังเข้าฟอร์มเลยแล้วมา อ่ะไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นโอ้มา ให้แก้มือนะ
นี่ก็เฮียขอลูกครับ
แก้มือนะ
ตั้งสติอย่าไปไอ้นี่เขา
แก้มือนะ
เขาข่วนเรา
แก้มือนะ